สำหรับคนที่กลัวโทรศัพท์ร้อน คอมร้อน ค่าไฟแพง แต่อยากปล่อยจอ หรือ เอ เอฟ เค ในเกมให้โหดขึ้น หรือว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอนำเสนอแอป UgPhone เป็นแอปสำหรับ เอ เอฟ เค สำหรับคนที่อยากลองใช้ฟรี เพียงกรอกโค้ด D A E N G G น้องๆก็จะได้เพชรสามารถเอาไปทดสอบใช้ได้ฟรี ตอนนี้กำลังมีโปรโมชั่นมากมาย ให้ลองซื้อสลับเป็นเดือนเป็นปี เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng ครับทุกคน และวันนี้เราก็อยู่กับ map Anime Shadow นะครับทุกคนอ่า Anime Shadow เขาอัปเดตมาใหม่นะครับ ก็คือเขาก็เอาด่าน Anime อ่า Black Clover มาครับทุกคน ไม่รู้ว่าตัวลับอ่าโหดแค่ไหนนะ เพราะพี่ยังไม่ได้เหมือนกันนะครับ เลยรีวิวไม่ได้นะ คลิปนี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับทุกคน อย่างแรกนะครับเดี๋ยวพี่แจกโค้ดก่อนดีกว่าครับทุกคน ตอนนี้พี่เห็นแค่ประมาณสองโค้ดนะ ตอนนี้นะครับที่เห็นนะ อ่า เดี๋ยวนี้เขาเอาปรับมาฝั่งนี้นะทุกคนทางซ้ายมือนะ นี่ทางซ้ายปุ๊บโอ้ได้นี้มานะครับ เหมือนขายน้ำผึ้งเลย <laughs> รูปน้ำผึ้งน้ำผึ้งนะทุกคน แล้วก็รับต่อครับ มีสองโค้ดอันนี้นะ ปึ้งอุ้ยน้ำยาชนีทุกคน มันไม่ใช่น้ำยาชนีไอ้สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ มันแค่หนึ่งหนึ่งนาทีทุกคน สัตว์ขี่นะครับก็เป็นคล้ายๆไม้กวาดนะ นี่คนนี้เขาได้แล้วนะไม้กวาดนะทุกคน คนนี้เขาก็มีถ้วยบนหัวไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรนะ อาจจะเป็นเปิดไข่เหรอ เปิดไข่ที่เยอะหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ พี่เปิดไข่ประมาณสี่ล้านนะทุกคนสี่ล้าน อันเนี้ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็ไม่รู้ขออภัยด้วยกันทุกคน พี่ว่าไอ้น้ำผึ้งอันเนี้ยทุกคนน่าจะอ่าเครื่องอะไรอันนี้สักอย่างเนี่ยน่าจะเป็นแบบเครื่องสุ่มนะอะไรสักอย่างนี้แหละเออแต่เขาอาจจะกำลังทำอยู่นะ คิดว่านะทุกคน โอ้เวลาตั้งหนึ่งอาทิตย์ไปอยู่ไหนล่ะแอดมินโถเอ้ยตอนนี้ map ก็คนน้อยๆลงนะทุกคนแอดมินไม่เอาอะไรมาแบบใหม่ๆเลย เช่นแบบตีบอสอะไรประมาณเนี้ยแบบวิ่งตีบอสอะอะไรลูกเล่นใหม่ๆอะทุกคนเนาะเบื่อเหมือนกันนะแบบวน loop ชีวิตมีแต่เปิดไข่เปิดไข่อะเนาะก็ประมาณนี้ทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูต่อดีกว่า ต่อไปก็มาด่านนี้ทุกคนนี่รูปมงกุฎนะมาใหม่เหมือนกันนะทุกคนนี่มานี่แล้ว อาจจะเป็นคล้ายๆอ่าอันนี้คือเครื่องนะทุกคนเห็นปะอันนี้คือล็อกอยู่ล็อกล็อกล็อกหมดเลยเห็นไหมตรงนี้คือล็อกนะ อันนี้คือพี่เปิดแล้วอันนี้คือพี่เปิดแล้วนะเห็นไหมมันเปิดแล้วลูกศรเปิดเล่นเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงนะอันนี้ก็คืออ่าน่าจะทำภารกิจนะเห็นไหมภารกิจเรื่อยๆนะทุกคนเห็นไหมค่าอะไรประมาณนี้นี่ประมาณนี้เลย ก็ไปทำได้นะ มันก็จะเปิดนะให้เปิดเยอะมากบอสหนึ่งเห็นไหม damage อะไรต่างๆนะ มีแบบใส่ใส่ตัวเพิ่มไหมเนี่ยอ๋อมีจะตีมีเหมือนมีแต่เป็นคล้ายๆ damage แล้วก็โชคนะทุกคน น่าจะมีแบบใส่ตัวเพิ่มอะไรประมาณนี้เนาะโอเค อันนี้พวก damage ต่างๆนะ แต่ว่าแต่ว่าเลยนะครับทุกคนมีการเอา buff ดำมาใหม่นั่นเองนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับทุกคนอ่า buff ดำมาใหม่นี่คือ buff ดำใหม่นั่นเองคือโหดกว่า buff ดำเก่านะเห็นปะอันนี้มันยังกากเลยเดี๋ยวพี่ขึ้นรูปให้ดูดีกว่าครับจะได้เปรียบเทียบง่ายๆนะประมาณนี้เลยครับทุกคนเห็นไหมก็มันโหดเทียบเท่ากับอ่าของคริสต์มาสนะเห็นไหมคริสต์มาสเหมือนกันเลยนะครับเขาน่าจะเอาคริสต์มาสออกแล้วแหละใกล้จะเอาออกแล้วเขาเลยเอาอันนี้มาแทนนะคิดว่านะทุกคนความคิดพี่นะประมาณนี้เดี๋ยวพี่ก็จะมาลองดีกว่านะครับว่ามันจะได้ง่ายหรือเปล่านะนี่เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเปิดกล่องนะเพราะพี่จะเอาน้ำยาแคปซูลต่อนะเปิดทั้งหมดเลยอู้ได้สี่ร้อยแปดสิบอันเยอะมากนะทุกคนโอเคทีนี้เราก็อ่ามีเปิดอีกไหมไม่มีอ่ะเปิดอีกเอ้โอเคโอเค อ่ะเปิดอีกโอเค อันนี้มีอะไรมาใหม่ไหมเนี่ยไม่มีนะเพราะพี่ดองไว้ตั้งห้าร้อยเก้าสิบอันเลยทุกคนพี่ดองไว้เยอะมากๆเลยป่ะเดี๋ยวเราสุ่มกันดีกว่าทุกคนเดี๋ยวพี่ขอใช้อาทีมลักกี้แล้วกันนะอ่าทีมลักกี้ตอนนี้พี่ สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า นะสิบเอ้ย <laughs> ไม่ใช่สิบเจ็ด สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้าเออป่ะเดี๋ยวเราลองเลยดีกว่านะพี่คิดว่ามันน่าจะออกนะคิดว่ามันมันไม่น่ายากขนาดนั้นนะสองอันเนี้ยยังไงมันต้องออกไว้ทุกคนเนี่ยตั้งสองอันเนาะป่ะเริ่มเลย เฮ้ยอันนี้คืออะไรวะทุกคนเดี๋ยวพี่ขอลองดิอ๋อมันคือการเข้าดันเวลาเรากดมามันไปเลยเว้ยทุกคนแต่พี่คิดว่าพี่ยังไม่ลงดันดีกว่าพี่ขอหาก่อนนะหา passive สีดำก่อนนะกันทุกคนมีแบบระบบขึ้นกลางหน้าจอด้วยเวลาลงดันนะถือว่าแจ๋วมากผลสุดท้าย buff ดำไม่ออกครับทุกคนประมาณพันกว่าๆนะไม่ออกนะก็ถือว่าค่อนข้างยากพอสมควรนะเนี่ยตอนแรกคิดว่าง่ายนะทุกคนโอเคครับทุกคนน่าจะอ่าไม่มีอะไรแล้วนะคิดว่าเพราะเขาเอาอันนี้มามันยังใช้ไม่ได้อะคนดูเพราะพี่ยังรีวิวไม่ได้นะถามว่าหาอันนี้ยังไงนะก็ตีบอสน่าจะออกนะคิดว่าอ่ะเดี๋ยวดูดิว่าออกไหมน่าจะสุ่มออกปะไม่แน่ใจเดี๋ยวให้ดูนะครับตอนที่ยังไม่อัดวิดีโอพี่ลองตีนะว่ามันออกนะทุกคนเดี๋ยวพี่ลองดูดิว่ามันออกไหมแต่มันออกเว้ยมันออกจริงๆปกติมันออกเว้ยทุกคนเขาปรับใหม่มั้งจริงๆนะอันนี้พี่ไม่ได้โม้นะเว้ยมันออกนะตีแบบปกติมันตีออกนะตีบอสอ่ะเขาน่าจะอาเอาออกหรือเปล่านะทุกคนเนี่ยเห็นป่ะออกแล้วเนี่ยแล้วก็เอามาสุ่มนี้นะคิดว่านะทุกคนแต่มันเครื่องยังไม่ทำงานนะน่าจะมีประมาณนี้ครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย
คุณน่ะนางเอก ผมน่ะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี